อ่า หลังจากสิ่งที่สนุกที่สุดอย่าง Maxi Boost On จบไปก็เราคงต้องหาอะไรมาทดแทนไปในช่วงนี้ก่อน สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กันใน Gundam Battle Mobile ถึงผมจะบอกว่าถ้าเกิด Maxi Boost On มาจริงๆแล้วก็เตรียมที่จะทิ้งทุกๆเกมแล้วก็ถิ่นที่อยู่อย่างแท้จริง แต่ว่าเกมจีนเนี่ยก็ยังมีบางสิ่งบางอย่างที่เกมหลักนั้นยังไม่มีนะครับ คลิปนี้ก็เช่นเดียวกัน วันนี้ก็มีคนให้ยืม ไอ ดี มาลองหุ่นที่น่าจะไปโคตรไกลกว่าที่เกมหลักน่าจะอัพตามอย่างถึงนะครับสำหรับขอทานเกมมิ่งในวันนี้ก็หุ่นที่เราจะมานำเสนอนั่นก็คือนี่เลย จริงๆเห็นรูปโปรไฟล์ก็น่าจะรู้แล้วแหละว่าใคร มันก็คือ Earth ทรี Gundam จากซีรีส์ Gundam ที่ไม่สิ ซีรีส์กันพาที่ใหม่ล่าสุดอย่าง Gundam Build Divers Re-Rise ขับโดยไอหาฮิโรโตะนั่นเอง โดยหุ่นตัวนี้ก็เป็นหุ่นที่มีความคล้ายคลึงกับพวกเอทที่มันสามารถเปลี่ยนแพ็กต่อสู้ได้ โดยในเกมนี้เนี่ยจะมีร่างอยู่ สาม ร่างให้เล่นด้วยกันนั่นก็คือคอกันดั้มธรรมดา แล้วก็ Earth ทรีอย่างที่เห็นอยู่นี้แล้วก็มาโฟนะครับ บอกเลยว่าถ้าเกิดคุณเล่นตัวนี้เป็นนี่จะเป็นตัวที่แม่งน่ารำคาญมาก เพราะว่านอกจากจะสามารถเล่นได้ทุกด้านแล้วก็ยังมียานคอยก่อกวนชาวบ้านเขาอีกนับว่าเป็นตัวที่ดีตัวหนึ่งเลย นี่แหละคือสิ่งที่เกมหลักยังไม่มี อุ้ยแซวแซวนะแซวแซว <laughs> วันนี้ผมก็เอาทีมที่เขาจัดเอาไว้นะครับมาเล่น แต่ว่าวันนี้เราจะมาเปลี่ยนกติกานิดนึง ปกติเนี่ยผมจะเอาเป็น หนึ่ง หนึ่ง สอง ตา แล้วก็ สอง สอง หนึ่ง ตาใช่ไหม แต่ว่าอยู่ดีๆผมก็เกิดความนึกคึกอยากจะอนุรักษ์ความเป็นเกมดั้งเดิมขึ้นมาก็คือ เปลี่ยนเป็น หนึ่ง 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 ตา แล้วก็ สอง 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 ตาแทนนะครับไปงั้นก็เริ่มกันเลย หนึ่ง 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 ตาก็คือเราจะลองทดลองหุ่นก่อน ก่อนที่เราจะไปทดสอบของจริงนะครับ ไป ซึ่งแน่นอนว่าฮิโรโตะในเกมนี้ยังไม่มีเสียงพากย์ ถ้าเกิดแม่งมีเสียงพากย์แล้วก็มันก็คงจะเทพเกินไปแล้ว ส่วน Maxi Boost On นี่กว่าจะมาก็เดือนเจ็ดนู่น เราก็คงได้ทำอะไรที่มันทดแทนไปอีกยาวๆ เรียกว่าเป็นอาการลงแดงก็ได้ ลงแดงถึงขั้นต้องหาอะไรมาทดแทนไปก่อนในช่วงนี้ แต่เอาเถอะบางสิ่งบางอย่างที่เกมหลักยังไม่มี อย่างเช่น Earth ทรีเป็นต้นเอามาเจอละ
では、いってらっしゃいませ。
จริงๆนี่ยังไม่ได้ทำพวก Narrative Type C กับไอเกแฮมกันดั้มเลยนะ อ่า ขออภัยเรียกเรียกผิด เอ็กเซียรีแพร์สี่ดิ เออ มาแล้วครับ เปิดมาก็เจอเซต้ากันดั้ม ถ้าเกิดเป็นเซต้าในโอเปอร์สองก็ค่อยว่าไปอย่าง ก็แค่ระวังมันยิงต่อๆก็พอนะครับ มาเริ่มกันเลย ฮิโรโตะไม่มีเสียงพูดนะครับ ยังเป็นใบอยู่ มาเปิดมาที่ร่างคอกันดั้มนะครับ
勝敗を決めるのは敵の増援に包囲される前に。
ข้อดีของร่างคอกันดั้มก็คือเตียมอตอแต่ว่าสามารถเสก assist ได้มายิงนะครับ อย่างถ้าเกิดคุณจะเรียก assist มายิงเป็นยานก็นี่เลย เรียกยานมายิง ตูม <laughs> โคตรแรงนะครับ มาดิ เออ เออคอเคยโดนกันดั้มจิ๋วฟันเปล่าอีแถมท่าฟันโคตรเท่นะครับ สามารถเรียกคอ แต่ละคอมายิงได้นะครับ สองแบบ มีแบบอ่าเรียกของแพ็กเอิร์ธทีกับมาโฟมา เอิร์ธทีจะเป็นยิง beam ใหญ่ แล้วก็มาโฟจะเป็นแบบชน เดี๋ยวลองแบบชนดูบ้าง ต่อไปอะไร เมสซาร่า ไปเลย มาโฟดัมแบบชน ไม่ดิ อันนี้มันแพ็กเฉยๆขอโทษ แต่ถ้าเกิดคุณอยากจะใส่แพ็ก คุณก็กดที่แพ็กนั้นแหละครับ แต่ว่ากดด้านล่าง คุณก็จะได้ร่างนี่เลย เปิดที่ร่างมาโฟก่อนเพราะอยากบวก สำหรับร่างมาโฟก็แน่นอนว่าบวกแบบเต็มรูปแบบนะครับ มีทั้งปาดาบ แล้วก็ combo ที่ฟันโคตรพ่อโคตรแม่แรง อืม ฟัน ชอบตรงที่ว่ามันเวลาท่าฟันแล้วมันเด้งด้วยอ่ะเออ ท่า dash ฟันมันเป็นท่าแบบเอ่อตีลังกาฟันนะครับ โอเค รีวิวแฮกอื่นมั่งเดี๋ยวเข้าน้อยใจ เอิร์ธทรีมาแล้ว ตียิงล้วนๆ แถมแม่งโคตรแรงนะครับ ตัวนี้ combo จะอยู่ที่ร่างมาโฟส่วนใหญ่ อืม ว่าไงครับ ตี ผมว่าเราคงจะชนะสายสะอาดแล้วล่ะ <laughs> อยากได้ไม้ตายอ่ะ เดี๋ยวไปยืนให้สกิดหน่อยดีกว่า แต่ผมบอกเลยว่าเล่นร่างแค่ร่างไอเอิร์ธทีนี่ก็โคตรโกงแล้ว นี่โคตรแรง มายิงผมหน่อยยิงผมหน่อย เออ ไป เอาเฮียว่าวชิบหาย ulti ว่าว ulti ว่าวเออ ไม่น่าโยนเกมเลยกู อ่ะ นี่เนี่ย beam ใหญ่ งั้นก็ combo ง่ายๆนะครับ โอ้โอ้โอ้กูจะ combo ใส่สักหน่อย ปับปับแล้วก็อือเรียบร้อย ฟันแล้วก็ตามด้วยยิง beam ใหญ่ damage ก็ได้ เยอะอยู่พอสมควรนะครับ สัตว์เอ้ย ไม่น่าโยนเกมเลยกู <laughs> ไม่งั้นกูได้ใช้ไม้ตายโชว์หล่อๆไปละ ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปแก้ตัวใน สองสอง นะครับ สรุปง่ายๆ เอิร์ธทีนี่ ความสามารถรอบด้านทุกอย่างนะครับ คือร่างคอกันดั้มเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะอ่อนแอนะ มันสามารถเอาตัวรอดได้เยอะ เพราะว่ามันสามารถเลือกทั้งแพ็กมาโฟกับแพ็กเอ่อเอิร์ธทีมาช่วยยิงได้ หรือว่าช่วยตอด โอเค เนื่องจากว่าผมนั้นนึกคึกอยากจะอนุรักษ์ความเป็นเกมหลักก็ขอเริ่มที่ สองสอง ตาที่สองนะครับ นี่เกม Extreme Versus อ่ะเขาก็เล่น สองสอง กันไม่มีใครเขาเล่น หนึ่งหนึ่ง กันหรอกเออ <laughs> ส่วนร่าง Earth ทรีกับมาโฟเนี่ยไม่ต้องอธิบายสรรพคุณตามความสามารถแต่เสียดายอ่ะน่าจะเอาร่าง วี ทู มาด้วยร่างที่เป็นแบบยิงแบบหนักๆเลยอ่ะเกมมันคงอยากจะให้เราได้บังคับคอกันดั้มเวลาแปลงร่างก็ต้องพูดว่า core change ด้วยใช่ป่ะ Docking Core Change <laughs> แต่ได้ข่าวว่าล่าสุดแม่งมีบูไอไวดากอนด้วย มาแล้ว โอ้โห เจอดับเบิลฮาโร่
準備完了ですわ。
น่ากลัว น่ากลัวโคตรๆ อือหือ เปิดมาก็เจอนิวเคลียร์เลย นิวเคลียร์กับลิกเดียส ดูผมนี่แบบหลุดโลกสุดไปโลกไหนก็ไม่รู้ <laughs> คนอื่นนี่เขา สารระบบสักราชอวกาศกัน มีกูนี่จะขับกันพาไปไปโลกแฟนตาซี <laughs> เมื่อเกมกันพาที่คุณเล่นอยู่นั้นกลายเป็นโลกความจริงขึ้นมาไป เวลาแปลงร่างมันต้องพูดอะไรนะ อะไร core change docking mode หรือ docking go จำไม่ได้ จะเปิดมาที่ร่างคอกันดั้มก่อนมา เก็บไอ้เหี้ย จี พี ศูนย์ สองกันเลยอันตรายสุดละ
どうも手を収めるつもりはないのです。
นั่นไงแม่งมาละหนีเลยกัน ไม่ทันด้วย มันกันไม่ได้นี่หว่าลืมไปเพราะว่าอันนี้มันหมด คอเอ่อคอกันดั้ม มันไม่มีโล่นะครับมีแต่ปล่อยไอแอสแซมลีเดอร์ไอ้ปลาไม่ปลาเออมันเป็นเรียกเป็นวางดักเอาไว้ครับ ได้เวลาเอาร่างนั้นมาละมั้งมาเลย เชน โอ้โอ้ยเอ้ย อย่าเอาเฮียโอ้ยมันโดนมันโดนแอสแซมลีเดอร์แล้วอืม โอ้โอ้โอ้โดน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  อืมอีโอเค มึงมึงยิงเนียนเลยกูเห็นหลายรอบแล้วฮะเล่นมันดีกว่า ไปเลย เออสวัสดีครับ อ้าวอ้าวชักดาบใส่กูชักดาบใส่กูฮะชักดาบใส่กู คิดว่าแน่มากฮะ เออเฮ้ย เด้งโอเคแล้วรีบไปใส่มันติดมัน มึงอยู่นู่นมึงอยู่นู่น มาเลยเอ้าไม่ถึงชิบหายละ หนีก่อนหนีก่อน ไม่โอ้โหมึงเหลบมึงหลบเก่งจังวะหลบเก่งจังเลยอย่างนี้ต้อง ไปชนเอาชนไม่ทันละ มามาโฟ ฟันเลยอืม ฟันเออข้างหลังกูเต็มหลังเลย โอเคเนื่องจากว่าตอนนี้ผมประเมินสถานการณ์ได้แล้วว่า เพื่อนของเราแม่งน่าจะพึ่งพาหาอะไรไม่ได้นอกจากต้องพึ่งพาตัวเองไป อีเคโอฟังกือ โอ้ เอาเอาเอาไกลไกลกูเอาเอาเอา ไม่ช่วยอะไรกูแล้วแถมยังขวางทางกูอีกเฮ้ย ไอ้เนี่ยระเบิด ไปซะ แพทริกเหรอ ปล่อยไฟไป แล้วนี่อะไรเนี่ย ไอหมีไอหมีอีกแล้วเหรอ คนหมีมีหมีทั่วบ้านทั่วเรือนอย่างนี้อืม มา หมีแล้วไงเจอปังตอเข้าไปนี่ ไปเลย ฮึวิธีเล่นมันก็เหมือนกันกับไอของเกมหลักเลยนะครับ อ่าปล่อยแฟงไปเรื่อยๆพอหาจังหวะได้ก็เข้าไปบวก damage ฟันก็แรง ว่าน่าจะมีทางชนะได้อยู่ ถ้าเกิดว่าไม่เกิดอะไรขึ้นมานะ อะไรเงี้ยไตนัว ไปบวกเลย ไปโดนมันหน่อยไป ไม่นะ ตายวะยังไม่ตาย ขอขอขอลาดหน่อยเออ ไม่ได้ไม่ได้เอ้าแม่งลาดกูจริงด้วย โหอุตส่าห์ทำผลงานตั้งนานนะฮะฮะ ไม่มีปัญญาทำเองต้องให้กูทำให้ตลอดฮะไม่ว่าจะเกมไหนก็ตาม เออ กูคนเดียว มีแค่ฉันคนเดียวที่ทำเกม โอ้ แต่อาเคนี่พอเข้าใจอยู่ตอนแรกนี่ผม เล่นดีตัวเองแม่งเจอโคตรบ่อยและแม่งน่ารำคาญมากปล่อยแต่แฟง อย่างเดียวแล้วค่อยเข้ารอเข้ามาฟันแล้วไม่จำได้ว่ามีค่าเคาน์เตอร์ด้วยนะ
まあ。
โอเค ต่อไปตาที่สอง ต่อไปก็ตาสุดท้ายนะครับตานี้นี่เรียกว่ามันโชว์ของเยอะอยู่ก็จริงแต่ว่าตายไวไปนิดนึงอ่ะไม่ได้กดไม้ตายด้วยอ่ะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องมีคนโดนสักคน ไปเถอะ ฮิโรโตคุง ตามหาเอลไดเวอร์ที่หายไปบางทีผมก็คาดหวังว่า Build Diver Re-Rise นั้นจะสามารถ กู้ชื่อจาก Build Diver อันแรกที่นั้นทำไปไม่สุดสักทางได้ก็ในไหนเนี่ยมันทำแนวแบบออกนอกโลกของเกมแล้วอ่ะเออกลายเป็นโลกแฟนตาซีแบบความเป็นจริงขึ้นมาหวังว่าก็คงจะทำให้คลี่คลายแต่ละเรื่องที่เกิดขึ้นใน Build Diver ได้ไม่ดิไอเกมมันเรียกว่าอะไรนะไอกันพา Nexus Online เออ มา หลังจากบ่นไปตั้งนาน
それでは。
ในสุดก็ได้เล่นสักที โอ้โหรอบนี้หุ่นแม่ง ธรรมดาแต่ว่าก็อย่าประมาท เล่นเป็นทีมนี่ยิ่งโคตรต้องระวังเลยเผลอๆอาจจะมีการแจมกันเกิดขึ้นเออผมเห็น Heavy Arm พูดถึงอีเวนต์หน่อยนะครับตอนนี้มีกิจกรรมที่ เราจะสามารถสุ่มไอตัวหุ่นจากภาควิงได้นะครับเป็นสล็อตเออถ้าเกิดคุณอยากได้ตัวอะไรก็เปิดได้แล้วกดล็อกเอาไว้สุ่มไปเรื่อยๆสุ่มไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบห้าตัวถึงจะได้เศษมันมาเป็นตัวให้เล่นใช้ฟรีนะครับโอเค เดี๋ยวค่อยอธิบายเล่นก่อนไปกันเลย
攻め込まれる前に出て、少しでも有利な状況を。
คอกันดั้ม ได้เวลา docking แล้วล่ะ docking change อืม beam ไม่โดนชิบหายละแม่งอยู่ใต้ตีนเออโดนแล้วกู อ้าว เมินศัตรูก็ไปดีครับเออ หนีดีกว่า เออรอแป๊บนึงนะครับ ไปเลยยาน มาโฟงเนี่ยโคตรแม่น beam อืมเอาเอาติดติดติดหินติดหิน ยิงไปไม่มีใครอายเลยเอายาน เอาแม่งลวงไปละ เออเอาเอาบางอามาบางอามาฟันเออทีกันน้ำกลัวฮะไอ้ ไปเอาเผลอกดพินเปลี่ยนร่างบ้าง ไปเลยโอ้ลืม ตีเนี่ยมาโฟ ถอยก่อนถอยก่อนรักษาระยะรักษาระยะไอ้เหี้ยนั่นมันมาละ ฮึบ เรียบร้อยเออเออ หาจังหวะดีๆเราต้องอันตีให้ได้สวยๆไปไปเลยอืมนี่แหละคำไม้ตายของคอกันดั้ม บีมตายอย่างวะอ๋อ มันล้มไปก่อนพอดีไม่เป็นไร อย่างน้อยกูได้โชว์แล้ว หนีดีครับรออะไร ตีแน่บีม บีม มาสิครับ ยาน ยานไป ยานแปด คนละอะไร อันนี้ยานเฉยๆยานแปดนั่นมันของไอรอนบลัด โอ้ โห เบิ้งบังอาจยิงอันตีใส่เพื่อนอย่างนี้เลยเหรอ ไม่เป็นไร อาจจะเป็นบาปกรรมคิดไปแล้วก็ได้โรลลิ่งโรลลิ่งโรลลิ่งดีกว่าโรลลิ่งช่วยเพื่อนโรลลิ่งช่วยเพื่อนอ้าว
希望の花つないだ絆が。
อ่าอ่ามาแฟง ได้เวลาสวมวิญญาณทหารรับจ้าง ปล่อยไฟอย่างเดียวเดี๋ยวก็โดนเอง เออเฮ้ยเฮียแล้วบีม เจ็บชิบหาย ไม่เป็นไรแค่นี้คันๆขอนี่ก่อนเอ้ยเอ้ยเอ้ยเป็นหมีมากันกูอ่ะโอ้โอ้โอ้ยโดนหมีตบโดนหมีตบชิบหายละ บีมบีมบีมแฟง โอเค เอาไม่มองศัตรูไม่มองอ้าวตะข่ายเพื่อนอีกแล้ว ตะข่ายแม่งทำพิษ ไปไปแฟง แฟงแฟงไฟไปเยอะไปเยอะ ไม่โดนหรอกโว้ย อันนั้นเสกบัฟเสกบัฟ คุณจะต้องอยู่ล่างนี้ให้ได้ แต่ก่อนหน้านั้น ขอไม่ตายสักทีนึงเฮ้ยขอดูอาเช่ด้วยเออไปเลย ฟันเขาให้ ตะกบาลแฟงแฟงแฟงตะโกนดังๆด้วยแต่เวลาปล่อยอึ้ง เฮ้ยอาจจะทำได้ก็ได้อาจจะทำได้ก็ได้ ฟังพูดตะโกนดังๆไปเลยแฟง เย้ <laughs> ได้ว่ะ เออว่ะพูดถึง พูดถึงอาลีก็ อย่าลืมนะครับว่า คนพากย์ก็เสียแล้วก็อย่าลืมไว้อาลัยด้วยนะครับเขานี่มีบทบาทในการพากย์
終わりましたわね。
ตัวละครตัวร้ายตัวฉกาจอย่างอาลีอาซาซีนะครับก็ ขอแสดงความเสียใจมาในที่นี้อยู่ดีๆก็เข้าฉากเศร้าเฉยแต่ไม่เป็นไรถือว่าเป็นตามพิธีนะครับเคก็จบไปสำหรับ Earth ทรี มาโฟ หรือว่าคอกันดั้มของฮิโรโตะคุงก็คงจะเห็นนะครับว่าหุ่นตัวนี้นั้นแข็งแกร่งขนาดไหน คือไม่ว่าคุณจะอยู่ร่างไหนก็สามารถใช้ประโยชน์ของแพ็คที่คุณไม่ได้ใช้ได้อย่างคอกันดั้มเนี่ยก็สามารถเอายานของร่าง Earth ทรีกับมาโฟไปใช้ประโยชน์ได้พอคุณอยู่ร่าง Earth ทรีคุณจะรอหลอยอย่างเดียวทั้งเกมก็ได้แล้วค่อยส่งมาโฟไปไล่ชนหรือคุณจะเล่นมาโฟคอยไล่บวกแล้วก็ต่อด้วยร่างยานของ Earth ทรีในระยะไกลได้โอเคต่อไปสำหรับคอกันดั้มจะเรียกว่าเป็นอ่ะเรียกร่างหลักอย่าง Earth ทรีแล้วกัน Earth ทรีกันดั้มของฮิโรโตะคุงจากกันดั้ม Build Divers Re-Rise ถ้าเกิดคุณอยากจะให้เล่นตัวอะไรหรือว่ามีอุปการะอยากจะให้ขอทานอย่างผมเล่นตัวอะไรสามารถติดต่อผมมาได้นะครับช่วงนี้ก็รออย่างเดียวรอจนกว่า Maxi Boost On จะมางั้นก็ ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าเมื่อมีโอกาสสวัสดีครับ